สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พี่น้องสิถามว่ามาหยังอีกแล้ว บ่ได้มาหยังจ้ะพี่น้องสิมาเล่าอัปเดตอาการหลังจากฉีดวัคซีนจ้ะพี่น้องของ ไฟเซอร์จ้ะของเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะว่าอาการเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะ หลังจาก1วันมาแล้ว เจ็บแขนบ่ไข้ขึ้นบ่ เป็นอาการหนาวสั่นบ่พี่น้อง เกือบเอาชีวิตบ่รอดบ่หรือว่าเป็นลมหน้ามืดหายใจไม่ออกเนาะค่ะเนาะ สิมาอัปเดตอาการให้พี่น้องฟังจ้ะพี่น้องมาฟังกันเลยจ้า เลิกงานแล้วจ้าพี่น้อง ไปฉีดวัคซีนพี่น้องไปเลยจ้า พร้อมแล้วไปเลยจ้าพี่น้อง อึดอัดหมวกพี่น้อง อาการของหลังจากฉีดวัคซีนเนาะจากไฟเซอร์ไปแล้วประมาณ3ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ พอเข้าไปแล้วฉีดปั๊บบ่ได้ถามเลยจ้า ว่าเธอสิเอาข้างซ้ายข้างขวาจิ้มเลยจ้าจิ้มอย่างเดียวค่ะ บ่ได้ถามว่าข้างซ้ายหรือข้างจิ้มจ้าพี่น้องตกใจ เพิ่นบ่ได้ถามเด้อว่าฉีดหม่องใด อันนี้ก็คือแล้วไปเนาะจ้ะเนาะพยาบาลเพิ่นก็บ่ได้มาสิมานั่งถามเฮาเนาะค่ะเนาะ เข้าเรื่องกันเลยจ้ะพี่น้อง หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้ว เขาให้นั่งพัก15นาทีจะให้นั่งพัก15นาทีเนาะจ้ะเบิ่งอาการของเฮา เพิ่นก็สถานที่เพิ่นเฮาบ่สามารถถ่ายทำได้ดอกจ้ะเนาะ คนหลายหลายจ้ะพี่น้อง ยืนท่าประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะพี่น้องขนาดนัด6โมงแต่เฮาไปก่อน เพราะว่าเมื่อวานนี้ ประท้วงจ้ะเดนมาร์กประท้วงเนาะจ้ะเนาะ อยากขึ้นค่าแรงจ้ะพี่น้อง พยาบาลประท้วงเด้อจ้าอยากขึ้นค่าแรงว่าซั่น ก็เลยเมื่อวานนี้ผิดสังเกตคนคือหลายแท้หลังเลิกงานพาพี่น้องไปเนาะจ้ะเนาะ มาเฮาก็มาคุยกันเนาะค่ะเนาะว่าหลังอาการหลัง ฉีดเสร็จนั่งพักบ่ถึง15นาทีดอกจ้ะพี่น้อง ก็อยากกลับบ้านเนาะค่ะเพราะว่าปั่นจักรยานไปปั่นยัง หลังจากฉีดมาแล้ว นี่คืออาการส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ไฟเซอร์เขาดีจริงไหม ดีจริงจ้ะพี่น้องแขนก็ไม่ได้เจ็บเลยค่ะเนี่ยหลังจากวันหนึ่งก็เจ็บแค่เป็นหุ่มๆแต่บางคนเขาจะบอกว่าอยู่แขนแต่อันนี้ไม่เป็นอะไรค่ะอาการบ่มีอาการหยังเลยจ้ะ ไม่มีไข้ไม่มีหนาวไม่มีสั่นบ่มีอาการหยังเลยค่ะ ว่าเฮาสิเลือกได้บ่ เดนมาร์กก็คืออันดับหนึ่งก็คือไฟเซอร์ ค่ะ กับโมเดอร์นาเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนมากเขาจะให้ไฟเซอร์กันเนาะค่ะนะดีมากเลยค่ะพี่น้อง ขอบอกเลยว่าเยี่ยมจะเยี่ยม แต่ส่วนมาก 90% เดนมาร์กนี่คือยังไม่มีอาการข้างเคียงรุนแรงเนาะค่ะเนาะ วัคซีนไฟเซอร์เขาดีจริงจ้ะพี่น้อง ดีจริงจ้ะพี่น้อง หลังจากฉีดไปแล้วเป็นยังไง หลังจาก 14 มื้อ เฮาก็สิมีแอปพลิเคชันเนาะค่ะเนาะดาวน์โหลดของ โคโรนาพาสนะคะอยู่เดนมาร์กเขาเจ้าสิฮ้องโคโรนาพาสเนาะค่ะเนาะ หลังจาก 14 วันไปแล้วเฮาสิได้มาบัดนี้เฮาสิไปนั่งร้านอาหารทำผมทุกอย่างค่ะ ก็คือไม่ต้องใช้โคโรนา test หมายความว่าบ่ต้องไปตรวจอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ ดีมองนี่ค่ะ เราได้ฉีดวัคซีนว่าดีตรงไหน ดีตรงนี้ค่ะ หลังจาก 14 วันไปแล้วก็คือเฮา เอา โทรศัพท์หรือว่าแอปโชว์ร้านอาหารได้เลยตามร้านอาหารตามที่เฮาอยากไปเฮ็ดหยังตามอำเภอใจเนาะค่ะเนาะ หลังจากฉีดมาแล้วก็ดีตรงนี้จ้ะพี่น้อง ถามว่าอาการเป็นยังไงยังไม่มีอาการเนาะค่ะเนาะ1วันมาแล้วบ่มีอาการหยังเลยจ้ะของเขาดีจริงๆค่ะไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นจ้ะพี่น้องไม่มีไข้ขึ้นบ่มีหยังจักอย่างค่ะพี่น้อง วางใจได้เลยค่ะพี่น้องคนที่ย่านคนที่ บ่อยากฉีดฉีดเลยจ้ะไม่มีอาการใดๆข้างเคียงเนาะจ้ะเนาะ อยากมาบอกว่า วัคซีนน่ะดีอย่างวัคซีนเนี่ยคือดีอย่างจ้ะพี่น้องฉีดเลยจ้ะพี่น้องไม่ต้องกลัวบ่ต้องย่านหยังค่ะพี่น้อง เฮาต้องเจอด้วยตัวเองด้วยจ้ะเด้อพี่น้องบ่ต้องไปฟังไผจ้ะ นี่ฉีดมาแล้วค่ะไม่มีอาการใดๆค่ะพี่น้องเจ็บแขนเจ็บบ่ค่ะมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังค่ะพี่น้องก็ทำงานปกติตอนนี้ก็จะไปทำงานปกติเนาะค่ะนะบ่มีเจ็บไม่มีอะไรค่ะพี่น้องบ่ต้องย่านค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะก็เลยมาอัปเดตอาการให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง มาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะว่าอาการเป็นอย่างไรคือโน่นนี่นั่นบ่ตามข่าวเขาว่าไม่มีค่ะดีจริงๆค่ะเยี่ยมจ้ะพี่น้อง <laughs> โอเคแล้วจ้ะพี่น้องมาบอก เล่ากันมาบอกกล่าวให้พี่น้องฟังไม่ต้องกลัวแล้วจ้ะฉีดได้เลยจ้ะพี่น้อง ไฟเซอร์ด้วยจ้ะอันนี้ก็คือไฟเซอร์แต่ของยี่ห้ออื่นเขายังไม่ได้ลองนะคะนะอยู่เดนมาร์กมีแต่ไฟเซอร์อย่างเดียวจ้ะโอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับฟังแล้วก็รับชมเนาะค่ะเนาะโอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าไปแล้วจ้าพี่น้องบาย